ทางด้านของอดีตประธานคณะกรรมาธิการปฏิรูปการเมืองนะคะสภาปฏิรูปแห่งชาตินะคะสมบัติธำรงธัญวงศ์ค่ะก็เสนอต่อนายกรัฐมนตรีนะคะให้ใช้กฎหมายนิรโทษกรรมแทนการใช้มาตรา สี่สิบสี่ ตั้งคณะทำงานสร้างความปรองดองขึ้นค่ะ นายสมบัติธำรงธัญวงศ์นะคะอดีตประธานคณะกรรมาธิการปฏิรูปการเมืองสภาปฏิรูปแห่งชาตินะคะหรือว่าสปช.กล่าวถึงกรณีนายมีชัยฤชุพันธ์นะคะประธานคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญหรือว่ากรธ.เสนอให้ใช้อำนาจตามมาตรา สี่สิบสี่ ตั้งคณะทำงานสร้างความปรองดองว่าเรื่องนี้ไม่จำเป็นจะต้องใช้อำนาจมาตรา สี่สิบสี่ เพียงแค่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือว่าคสช.สั่งแต่งตั้งคณะกรรมการชุดหนึ่งมาแก้ไขปัญหาได้เนื่องจากว่าปัญหานี้ยังไม่สามารถวิเคราะห์ต้นเหตุไม่ชัดเจนว่าใครเป็นผู้ทำให้เกิดความขัดแย้งขึ้นจนทำให้เกิดการเผชิญหน้าเป็นศัตรูกันและชาวบ้านตกอยู่ในสถานะเป็นเหยื่อรัฐบาลจึงควรแก้ไขโดยใช้กฎหมายนิรโทษกรรมฉบับเดียวหรือว่าให้นิรโทษกรรมเฉพาะคดีที่ไม่เกี่ยวกับคดีเผาคดีอาญาฆ่าคนตายหรือว่าทำทุจริตโกงกินค่ะ นายสมบัติยังกล่าวอีกต่อไปด้วยนะคะว่าความปรองดองจะเกิดขึ้นได้ต้องแก้ที่กลุ่มการเมืองเนื่องจากความคิดของกลุ่มการเมืองคงจะเปลี่ยนยากจึงควรเขียนให้ชัดในรัฐธรรมนูญว่าต่อไปนี้การกระทำใดๆที่ก่อให้เกิดการปฏิปักษ์ต่อกันในหมู่ประชาชนเป็นการกระทำที่ต้องห้ามผู้ใดละเมิดมีความผิดตามกฎหมายถ้ากรณีพรรคการเมืองหรือว่ากลุ่มการเมืองทำให้แตกสามัคคีต่อคนในชาติให้มีโทษถูกยุบพรรคหรือว่ายุบกลุ่มการเมืองนั้นๆ <coughs> ซึ่งหมายความว่าต่อไปนี้จะชุมนุมได้แต่ว่าห้ามแกนนำปลุกระดมให้เกิดการปฏิบัติกันในหมู่ประชาชนนั่นเองค่ะ